สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเซลล์กอล์ฟอีกแล้วนะครับ จากช่อง Mitsu sale Golf Channel นะครับ วันนี้นะครับกอล์ฟมีรถดีๆนะครับมานำเสนอให้พี่ๆนะครับสำหรับ FC กอล์ฟเลยนะครับที่ติดตามช่องกอล์ฟมาตลอดเลยนะครับกอล์ฟมีโปรโมชั่นดีๆนะครับมานำเสนอนะครับสำหรับรถรุ่น Mitsubishi Xpander GT ปี 2022 นะครับที่อยู่ด้านหลังกอล์ฟนี่เองนะครับตอนนี้นะครับกอล์ฟจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Mitsubishi Xpander GT ได้แล้วนะครับเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับที่ลูกค้านะครับให้ความยอมรับแล้วก็ให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้เลยก็ว่าได้นะครับเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยนะครับก่อนจะไปดูสไตล์การตกแต่งนะครับแล้วก็สำหรับโปรโมชั่น 9,000 บาทนะครับมีอะไรบ้างนะครับมีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับแถมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก๊อฟจะพาไปรับชมกันเลยนะครับก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ก๊อฟรีวิวด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโปร 9,000 บาทมีอะไรบ้างไปดูกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ก๊อฟอยู่ที่ด้านหน้ารถของ Mitsubishi Xpander GT นะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ รหัสสี U33 นั่นเองนะครับ ตัวสีรถคันนี้ก็จะดูสว่างนะครับ แล้วก็ดูโปร่งนะครับ ดูสะอาดตามากๆเลยนะครับสำหรับสีนี้ต้องบอกว่าเป็นสีที่ลูกค้าให้ความนิยมให้ความสนใจมากๆเลยนะครับ คันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก๊อฟจะพามาดูเลยนะครับก๊อฟบอกก่อนนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับ เป็นรถขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ 105 แรงม้า เป็นรถเบนซินนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูจากสไตล์การตกแต่งจากฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ คันนี้ก็ติดตัวโลโก้นะครับที่เป็นสีดำอะคริลิกนะครับให้กับลูกค้านะครับ ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับตัดกับสีตัวรถมากๆเลยนะครับ เพิ่มความเข้มให้กับสีนี้นะ สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำขนาดใหญ่นะครับ เป็นทลิกสวยงามเลยนะครับถัดมานะครับในส่วนของไฟหรี่ของเขานะครับที่เขาเรียกกันว่า Crystal Light LED นะครับ ตัวนี้จะให้แสงสว่างสีขาวนวลนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่อยู่ด้านบนนะ แล้วก็ตัวไฟนะครับโคมไฟหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นทรง T-shape นะครับก็ได้เปลี่ยนหลอดไฟนะครับเป็น LED ให้ด้วยนะครับ เป็นไฟสีขาวนวลแบบนี้นะ ก็เอาไว้ขับขี่ตอนคืนได้เห็นแสงสว่างได้ชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ใต้กระจังหน้านะครับ ก็มาพร้อมรังผึ้งขนาดใหญ่นะครับ เอาไว้ระบายความร้อนนะครับ เวลาลูกค้าขับทางไกลนะครับ ระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถัดมาในส่วนของชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับก็มีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ แต่คันนี้นะครับติดตั้งเป็นของ Sport Rider M ทรง V3 นะครับ ตัว V3 นะครับมาพร้อมไฟ Daylight แนวตั้งแบบนี้นะ ให้แสงสีขาวแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เวลาสตาร์ทรถนะครับ ตัวไฟตัวนี้ก็จะติดให้ตลอดเวลานะครับ เป็นแบบ daylight ให้นะครับ แล้วก็ตัวชุดแต่งงานของเขานะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ เว้าตัวไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ เดินเส้นสายสีแดงนะครับ มี nameplate คำว่า Sport Rider M ด้วยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของกระจกนะครับก๊อฟก็ติดตัวฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ รับประกันนานสูงสุด 7 ปีนะครับ ตัวฟิล์มนะครับ ก็กันแดดกัน UV ได้ดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างคันนี้นะครับมาพร้อมล้อแม็กอลลอยขนาด 17 นิ้วนะ ตัวนี้นะครับเป็นล้อ two-tone รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างเป็นแบบไฟฟ้านะ เวลาลูกค้าพับกระจกนะครับหรือว่าล็อกรถตัวกระจกก็จะพับให้ auto นะครับดีมากๆเลยนะครับกันสาดนะครับก็ติดให้ทั้ง 4 บานนะครับแล้วก็ตัวเบ้ามือกันรอยนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Kevlar ขนาดใหญ่นะครับก็เอาไว้กันรอยเล็บของเรานะครับไม่ให้ขูดตัว body เราเป็นรอยได้นะครับแล้วก็ในส่วนของชุดแต่งด้านข้างนะครับก็จะเป็นงานของ Sport Rider M เช่นเดียวกับด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับสวยงามครับเดินด้วยเส้นสายสีดำแดงแบบนี้เลยนะครับดูสปอร์ตนะครับลงตัวมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของภายในกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าก๊อฟอัปเกรดภายในให้คุ้มแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับ มาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยนะครับ เปิดประตูมานะครับ ก็จะเจอกับตัว scuff plate กันรอย 2 ชั้นนะครับก็ติดให้ทั้ง 4 บานประตูเลยนะครับ ก็เอาไว้กันรอยเท้าเวลาเราเดินขึ้นรถนะครับ ไม่ให้เป็นรอยได้นะครับ ถัดมาในส่วนที่ก๊อฟอัปเกรดนะครับ ก็จะมีจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับ รองรับ YouTube Netflix นะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อกับ Hotspot มือถือของเราได้เลยนะครับ ก็เอาไว้ดูหนังฟังเพลงครบครันเลยนะครับสำหรับจอตัวนี้นะครับ มาพร้อมกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับที่สามารถดูผ่านจอตัวนี้ได้เลยนะครับ ดีมากๆนะครับ ก็เอาไว้ดูเหตุการณ์นะครับ ไว้ดึงภาพจากเหตุการณ์ที่เราต้องการดูได้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมจอมอนิเตอร์ขนาด 12 นิ้วนะครับ เข้ารูปนะครับ ตัวจอ 12 นิ้วตัวนี้นะครับ จะพอดีกับตัวแผงแอร์ด้านบนนะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ให้เด็กๆนะครับนั่งดูหนังนะครับเพลิดเพลินไปกับเราได้เลยนะครับ ต้องบอกว่ารถ7ที่นั่งนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับจอเพดานขนาด 12 นิ้วตัวนี้นะครับ ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยของรถคันนี้เป็นแบบไฟฟ้านะ แล้วก็มาพร้อม multifunction นะครับ cruise control ให้ครบครันเลยนะครับ รถรุ่นนี้ก็จะมาพร้อม push start นะครับ เพียงแค่เรานะครับพกกุญแจไว้ก็สามารถกดปุ่ม push start สตาร์ทรถได้เลยนะครับ มาพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบเกียร์ CVT นะครับตัวนี้นะครับขับขี่นุ่มนวลขึ้นนะครับดีมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็เบรกออโต้โฮด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่ารถเวลาเราวิ่งในเมืองนะครับ เจอไฟแดงเยอะๆเบรกออโต้โฮเนี่ยครับช่วยเราได้ดีมากๆเลยนะครับ มาในส่วนของที่พักแขนนะครับก็ดีมากๆเลยนะครับ เวลาเดินทางไกลนะครับ ก็เอาไว้วางแขนลดการเมื่อยล้าของเราได้นะครับเบาะหนังนะครับก็เป็นแบบสะท้อนความร้อนด้วยนะครับ สวยงามเลยนะครับ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นวัสดุหุ้มเบาะนะครับ เป็นแบบ two-tone นะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลตัดดำนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ด้านข้างประตูก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแอร์นะครับก็เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้นะครับมี ฮีตเตอร์ให้ด้วยนะครับต้องบอกว่าภายในนะครับก็อัปเกรดให้แบบหรูหราแล้วก็ครบครันเลยนะครับออปชันต่างๆนะครับเขาติดตั้งให้หมดเลยนะครับต้องบอกว่าโปรโมชั่นที่ก๊อฟจัดให้นะครับ 9,000 บาทนะครับลูกค้านะครับไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะครับก๊อฟให้ครบหมดเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นโปรที่คุ้มมากๆเลยในเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวก๊อฟจะพาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับว่าคันนี้นะครับอัปเกรดอะไรให้ด้านหลังบ้างนะครับตกแต่งอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ มาในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยนะครับด้านหลังก๊อฟติดตั้งอะไรบ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับเริ่มจากตัวชุดแต่งด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับเป็นงานของ Sport Rider M ทรงท่อกลมท่อคู่แบบนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะมีทั้งท่อเหลี่ยมท่อกลมนะครับตัวนี้เดินด้วยเส้นสายสีแดงนะครับมาพร้อมไฟทับทิมนะครับแล้วก็ตัว nameplate คำว่า Sport Rider M นะครับแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับด้วยเซ็นเซอร์ 2 จุดนะครับเอาไว้ทำงานคู่กับตัวกล้องมองภาพด้านหลังที่ตัวรถมีให้อยู่แล้วนะครับก็เอาไว้ ส่งเสียงสัญญาณเตือนนะครับเวลาลูกค้านะครับขับเข้าช่องจอดนะครับก็กะระยะให้เราได้ด้วยนะครับตัวนี้ดีมากๆนะครับส่วนไฟท้ายของเขานะครับก็จะเป็นแบบ LED นะครับเต็มระบบเลยนะครับสวยงามเลยนะครับฝาท้ายนะครับคันนี้ก๊อฟก็อัปเกรดเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบพรีเมียมนะตัวนี้นะครับสามารถใช้เท้าเตะได้นะครับจะมีสัญลักษณ์นะครับที่ติดให้อยู่นะครับว่าตัวเซ็นเซอร์เท้านะครับจะอยู่ ตำแหน่งตรงนี้นะเราสามารถใช้เท้าเตะได้นะครับแต่ว่าจะเตะได้ก็ต่อเมื่อรถดับเครื่องนะครับแต่ตอนนี้นะครับรถสตาร์ทอยู่นะครับไม่สามารถใช้เท้าเตะได้นะแต่ว่าเราสามารถเปิดจากปุ่มที่มากับตัวรถได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับเปิดได้4รูปแบบเลยนะครับใช้เท้าเตะได้1เปิดจากตรงนี้นะครับ2นะครับแล้วก็เปิดจากปุ่มภายในเป็น3นะครับแล้วก็ปุ่มที่4ก็คือเปิดจากรีโมทรถนะครับเปิดได้ทั้ง4แบบเลยดีมากๆนะครับตัวกระบอกโช้คนะครับตัวนี้ก็รับประกัน2ปีนะครับเป็นแบบพรีเมียมนะตัวนี้นะครับตัวฝาท้ายก็มีระบบ safety นะครับกันหนีบกันกระแทกนะครับดีมากๆเลยนะครับนี่นะครับหรือว่าเราจะตั้งระดับก็ได้นะครับกรณีที่ลูกค้านะครับขับรถไปเข้าห้างนะครับเจอหลังคาเตี้ยนะครับเราก็สามารถดึงลงมานะครับตั้งระดับนะครับกดตัวนี้ค้างไว้นะครับจนกว่าจะมีเสียงดังเตือนนะครับเพียงเท่านี้นะครับตัวฝาท้ายก็จะตั้งระดับให้เรานะครับเปิดอีกทีก็จะขึ้นมาตามที่เราตั้งระดับเลยนะครับดีมากๆนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังเราก็มีถาดท้ายนะครับไว้วางของนะครับเวลาลูกค้านะครับจ่ายตลาดนะครับก็สามารถเอาของเปียกของแฉะของคาววางไว้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดแล้วก็ใช้ใหม่ได้นะครับด้านหลังเวลาเราพับเรียบแล้วนะครับก็จะกว้างขวางนะครับต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับที่ก๊อฟบอกไปนะครับตั้งแต่ต้นคลิปนะครับย้ำอีกทีนะครับโปรนี้นะครับก๊อฟให้ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้ชุดแต่งตามที่ก๊อฟรีวิวหมดเลยนะครับย้ำนะครับว่าได้ชุดแต่งตามที่รีวิวในคลิปนี้หมดเลยนะครับต้องบอกว่าไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับคุ้มจริงๆนะครับสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับหากพี่ๆดูอยู่แล้วสนใจนะครับสามารถสอบถาม นะครับการออกรถจากกอล์ฟได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนะครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะครับ 084-650-1646 นะครับหรือต้องการไปเสนอราคานะครับเพื่อที่จะดูโปรโมชั่นนะครับว่ามีของแถมอะไรเอาไว้เป็นรายละเอียดนะครับลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนนะครับก็สามารถ add ไลน์มาขอใบเสนอราคากับกอล์ฟได้เลยนะครับเพียง add ไลน์นะครับเป็น LINE แอดนะครับตามด้วย gob.789 ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์นะครับมาขอใบเสนอราคากับก๊อฟได้เลยนะครับก๊อฟยินดีทำโปรโมชั่นนะครับให้พี่ๆได้ดูก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก๊อฟขอตัวลาไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.